สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ปุญมณีพอดแคสต์วันนี้แขกรับเชิญของเราน่าจะเด็กที่สุดในบรรดาแขกรับเชิญทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะน้องเอ๋ย
สวัสดีค่ะ ชื่อเอ๋ยนะคะ ชื่อจริงนันนลีศรีวชิรวัฒน์ค่ะ อายุ 29 ปีค่ะ ก็ปัจจุบันทำงานเป็น Business Development ค่ะ ของบริษัท VT Market ค่ะ
ทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
ถ้าพูดในเรื่องของหน้าที่อะค่ะ Business Development ก็คือเราจะเป็นคนที่คอยพัฒนาแบบแผนวางแผนให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการของบริษัทของเรา คือบริษัทของหนูอะค่ะ มันจะเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการลงทุนหุ้น Forex แล้วทีนี้ก็จะมีลูกค้าที่เขาเอาการลงทุนตรงเนี้ยค่ะไปต่อยอดเป็นธุรกิจของเขา แล้วก็ค่อยเข้าไปพัฒนาธุรกิจของเขาให้มันเติบโตขึ้นนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อย่างนี้กลุ่มลูกค้าของน้องเอ๋ยเป็นกลุ่มลูกค้าด้านใดคะ
จริงๆมีทุกประเภทเลยค่ะคุณปิ่นก็จะเป็นนักศึกษาก็มีค่ะวัยทำงานทำงานประจำหรือแม้กระทั่งธุรกิจของตัวเองค่ะก็บางคนก็เอาอาชีพเนี้ยแหละค่ะอาชีพเทรดเดอร์เป็นอาชีพหลักของเขาอะค่ะ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันนะในเรื่องของความโชคดี
ค่ะ
น้องเอ๋ยคิดว่าในเรื่องของหน้าที่การงานน่ะน้องเอ๋ยโชคดีเรื่องอะไรบ้าง
ต้องเริ่มตั้งแต่แรกเลยค่ะคุณปิ่นจริงๆหนูรู้สึกว่าหนูว่าโชคดีตั้งแต่การที่มีเพื่อนที่ดีแล้วคือหนูเริ่มจากที่เข้ามาทำงานที่นี่ได้นะคะก็คือว่ามีเพื่อนแนะนำมา ให้รู้จักกับวงการนี้จริงๆรอบข้างของหนูอะค่ะก็คือเขาอยู่ในแวดวงนี้แหละมาสักพักแล้วแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สนใจณตอนนั้นนะคะแต่ว่ามีเพื่อนคนที่เขาทำงานในแวดวงนี้แล้วก็บวกกับตอนนั้นเรากำลังจะเปลี่ยนงานใหม่
อืม
เขาก็เลยแนะนำมาให้เรารู้จักว่าโอเคมีงานนี้นะลองเข้าไปสมัครดูไหมในที่ที่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาจบที่ที่ทำงานอยู่ที่ปัจจุบันอันนั้นก็คือเริ่มโชคดีอย่างแรกที่หนูเจอเลยค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
แล้วโชคดีถัดมาที่เอ๋ยเคยเล่าให้ฟังอ่ะหนูโชคดีหนูแบบเจอลูกค้าดีเจอเพื่อนร่วมงาน่ดีเจอหัวหน้าดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช ใช่ค่ะ คือต้องบอกก่อนว่างานก่อนหน้าที่หนูจะมาทำที่นี่ใช่ไหมคะ คือมันค่อนข้างที่จะแบบ เป็นสังคมที่เอาพูดเราไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ในความคิดหนูนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าพอเราเข้ามาอยู่ที่นี่นะมันกลายเป็นว่ามันเปิดโลกของเรา กลายเป็นว่า สิ่งที่เราเจอสังคมก่อนหน้านี้ที่เราเจออะค่ะมันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดแล้วพอเราเจอสิ่งที่มันดีกว่าเพื่อนร่วมงานที่ดีกว่าแล้วก็หัวหน้างานที่ดีกว่าหรือแม้สังคมในที่ทำงานที่ดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าโอ้เราดีจังเลยนะที่เราได้เปลี่ยนงานนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมทีนี้เนี่ยพอเราโชคดีแล้วเราได้งานที่ดี
ค่ะ
เราตั้งใจทำงานเสร็จมันก็จะมีเรื่องที่ตามมาก็คือว่าเราก็จะเจอความท้าทายเนื่องจากงานเราเยอะ
ใช่ใช่ละเยอะเยอะพอสมควรเลยค่ะคุณปิ่นคือว่ามันต้องเริ่มจากการที่พอหนูย้ายมาทำงานที่ใหม่ใช่ไหมคะงานเริ่มต้นเนี่ยมันคนละสายงานจริงๆมันไปทางเดียวกันแต่ว่าคนละสายงานกับงานเก่าที่เคยทำทีนี้พอเรามาเริ่มงานใหม่ค่ะเราเจอลูกค้าหลากหลายประเภทเลยก็จะมีคนที่น่ารักก็มีคนที่ไม่น่ารักก็มีเหมือนกันใช่ค่ะแล้วก็ งานก็ถาโถมมาทุกวันนอนไม่ค่อยเป็นเวลากินไม่ค่อยเป็นเวลาบ้างแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเออมันก็สนุกกับการที่ได้ทำแบบนั้นใช่ค่ะส่วนวิธีการรับมือกับลูกค้าที่ไม่ค่อยน่ารักก็เราอาจจะต้องปล่อยวางเขาไปรับรู้ธรรมชาติของเขาแล้วก็ปล่อยเขาไปใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม เก่งมาก รับรู้แล้วก็ปล่อยวาง ค่ะ ก็คือเราก็ไม่เอาความเครียดมา
ใช่
กลับบ้านหรือว่า
จริงๆมันก็มีบ้างแหละค่ะแต่ว่าใช่แต่ว่าเราสุดท้ายแล้วเราก็แค่คิดว่าเราไปเปลี่ยนนิสัยลูกค้าไม่ได้เหมือนเราเปลี่ยนนิสัยคนไม่ได้ถูกไหมคะ
มีบ้าง อืม อืม
ก็แค่
เปลี่ยนที่เรา
ใช่
ปล่อยวางแล้วก็ไม่คิด
ปล่อยวางใช่ค่ะ
เก่งมากแล้วทำได้ยังไงอ่ะมีเทคนิคไหมเทคนิคปล่อยวางเนี่ย
เทคนิคเทคนิคการปล่อยวางเหรอคะเออจริงๆมันแล้วแต่คนอะแต่ของหนูก็คือทำใจค่ะจริงๆหนูทำใจอย่างเดียวเลยค่ะแต่ว่าในเรื่องของการทำใจนั้นอะคือเราเหมือนเราก็ต้องยอมรับแล้วว่าโอเคคนคนนี้จะอยู่ในชีวิตเราไปนะเราต้องดูแลเขานะแล้วก็ยอมรับว่าโอเคเขานิสัยแบบนี้เขามีการกระทำแบบนี้แล้วก็แค่หาวิธีในการแบบปรับเปลี่ยนให้เข้ากับไลฟ์สไตล์เขาอะค่ะใช่ใช่
อืม อืม อืมก็คือปรับที่ตัวเรา
ปรับที่ตัวเราอะค่ะ แล้วก็ทำใจว่าโอเค เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนคนนี้นะ เพื่อที่จะดูแลเขาต่อไป
อืม
ใช่ค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับไปเนาะเรามารู้จักกันเพราะว่ามีเพื่อนแนะนำมา
ใช่ค่ะใช่
เล่าให้หน่อยได้ไหมคะว่าเอ๊ะเรามาเจอกันได้ยังไง
ก็ จะบอกว่าเป็นเพื่อนเนาะที่หนูบอกมีเพื่อนดีหนูว่ารู้สึกว่าหนูโชคดีมากๆที่มีที่เจอเพื่อนดีหลายๆคนก็เพื่อนก็แนะนำมาว่าเขาก็มีการมานั่งสวดมนต์
อืม
มีได้มานั่งพูดคุยกับคุณปิ่นเนี่ยค่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วเราก็เลยได้มาเจอกัน
ใช่แล้วเราก็ตามกันไปทำบุญ <laughs> แล้วไปกันไกลเลยเชียงรายไปเหนือสุดของประเทศไทยเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ไปถึงเชียงรายเลยค่ะ ใช่ไปถึงข้างบนนู้นเปิดประสบการณ์มากเลยนะคะหนูไม่เคยนอนวัดเลยนะคะคุณปิ่น
แต่เรานอนนอกวัดเนอะใกล้ๆขอบวัดรั้ววัด
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นไปสูงขนาดนั้นแล้วก็
ไปนอน จะเป็นตรงที่เราไปนอนเป็นที่ที่แบบเหมือนนักเรียนหรือเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติอะไปนอน
ใช่ค่ะแล้วก็บรรยากาศตอนนั้นก็คือสวยมากตอนกลางคืนคือเห็นดาวเต็มไปหมดดีดีมาก
เออ เดี๋ยวเราจะแอบอินเสิร์ตภาพตอนที่เราไปเที่ยวกัน
<laughs> ได้ค่ะ
จริงๆไม่ใช่ไม่เชิงเที่ยวนะไปทำบุญนั่นแหละแต่ว่ามีแค่กินนั่งรถแล้วก็สวดมนต์
ไปทำบุญไปทำบุญ ใช่ใช่
<laughs> แล้วก็จุดธูปปักธูปอธิษฐานจิต
ใช่แล้วแล้วตอนนั้นเรากินเจกันใช่
ค่ะ ใช่ทริปนั้นเป็นทริปมังสวิรัติ
ใช่ มาอร่อยมากเลยค่ะต้องลองทานดูนะคะใครที่ยังไม่เปิดใจในการทานอาหารมังสวิรัติแล้วก็อาหารเจอร่อยจริงๆค่ะ
ค่ะ เออ ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆอ่ะคีย์ของเอ๋ยอ่ะก็คือเอ๋ยจริงๆเจอเพื่อนดี ในเรื่องของงานเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรารับมือได้
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเจอเพื่อนดีเจอหัวหน้าดีนะคะถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาหรือความท้าทายแล้วก็อีกเรื่องนึงอ่ะที่พี่ประทับใจเอ๋ยนะ
ค่ะ
ก็คือว่าตอนนั้นที่เราได้เจอกับอาจารย์จิ๊บเนาะ
อ่าใช่
อาจารย์จิ๊บก็เป็น sound therapy นะคะเป็น sound healer ใช้ crystal singing bowl แล้วก็เปิดไพ่ยิปซี
ค่ะ
นะก็แนะนำให้เราทำอะไรนะกิน
ให้หนูทานเจ
มังสวิรัติทานมังสวิรัติ
ไม่ใช่ เป็นเจเลยค่ะใช่ใช่
เป็นเจเลยเหรอก็คือห้ามไข่ห้ามนม
ใช่ค่ะหนึ่งเดือน
แล้วก็แบบพี่ก็ยังลุ้นกับไมจังว่าแบบอุ้ยลูก เอ๋ยจะได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นไงเอ๋ยลองเล่า
ตอนแรกก็ดื้อนิดนึงยอมรับค่ะว่าดื้อแล้วก็โอเคถ้าเหมือนกับเราก็คือในใจว่าถ้าอยากให้กินใช่ไหมหนึ่งเดือนได้หนูจะทำหนึ่งเดือนก็คือวันนั้นเลยค่ะเริ่มแล้วก็บอกไปเลยว่าเราจะเริ่มตั้งแต่วันที่เท่านี้
อืม อืม
หนูก็เริ่มเลยวันนั้นแล้วก็ใครจะชวนไปไหนไปเที่ยวคือเรารู้ค่ะว่าการไปเที่ยวอ่ะหมายความว่ากิเลสหนูมันจะต้องแตกแน่นอนหนูก็เลยโอเคนั้นช่วงหนึ่งเดือนนี้เรางดเจอพบปะประชาชนสักหนึ่งเดือนใช่ค่ะ
อืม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  อืมเอ๊ะหนึ่งเดือนใช่ไหมไม่ใช่3 เดือนเหรอ
หนึ่งเดือนค่ะ
อ๋อหนึ่งเดือนใช่ไหมโอ้หนึ่งเดือนก็ถือว่าเยอะอยู่
ใช่ค่ะหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน ใช่
ปกติ3 วัน7 วันก็เยอะแล้ว
ใช่ค่ะแม้กระทั่งช่วงที่เขาถือศีลกินเจกันอ่ะหนูก็ได้แค่วันสองวันเองแต่อันนี้เดือนเดือนหนึ่งเลยเต็มเต็ม
อืม เดือนหนึ่งแล้วทำเป็นเหตุให้ทริปเชียงรายนั้นต้องหาอาหารเจให้เอ๋ย
ใช่ ใช่
<laughs> ไม่จังก็ต้องแบบ
ใช่ค่ะใช่
search หาอุ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่เจอันนี้อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าหลังจากกินเจตามที่อาจารย์จิ๊บแนะนำมาก็
อืม อืม
รู้สึกว่า จิตใจเรามันผ่องใสขึ้นในความคิดของหนูนะคะคือรู้สึกว่าเราเฮ้ยเราอดทนกับการที่เรามุ่งมั่นเลยว่าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม สำเร็จ
ใช่แล้วก็เลยโอเคเราก็เลยมาปรับประยุกต์กับการทำงานของเรา
อ๋อ
ณตอนนั้นใช่ค่ะก็แบบ
อ๋อ
โอเคอันไหนที่มันต้องได้สิหรือว่าอะไรที่มันต้องใช้ความอดทนเราก็สามารถแบบผ่านไปได้เพราะว่าเราผ่านการกินเจหนึ่งเดือนมาแล้วค่ะ
ซึ่งไม่เคย
<laughs> ไม่เคยเลยค่ะเกิดมา
ไม่เคยเลยเทศกาลเจก็ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยค่ะใช่
อืมแล้วหลังจากผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยก็คือเอามาปรับใช้กับการทำงานในเรื่องของความอดทนอดกลั้นถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมีผลอะไรดีๆตามมาอีกเห็นไหมจังเล่าว่ามีเอ๋ยมีแบบมีเรื่องโชคดีเข้ามาด้วย
ก็กลายเป็นว่า ใช่ค่ะก็กลายเป็นว่า คืออาชีพของหนูมันจะต้องอิงจากยอดฝากยอดขายเป็นหลักถูกต้องไหมคะก็หลังจากนั้นน่ะหนูไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะผลของการกินเจหรือเป็นเพราะผลของความอดทนความใจร่มของเรานะตอนนั้นคือทำให้ลูกค้าเริ่มมีการแบบช่วงนั้นมีการฝากเข้ามาเยอะขึ้นมีแบบได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อาจจะเป็นเพราะอย่างนั้นหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจนะ
อืม อยากแชร์อะไรเรื่องงานที่เราทำไหมคะเพื่อบางอย่างเนี่ยอาจจะมีประโยชน์กับท่านผู้ฟัง
คือถ้าหนูขอพูดในมุมมองของที่เป็นเซลล์ละกันค่ะเซลล์ด้วยแล้วก็ business development ด้วยนะคะก็คือว่าเราอะต้องเจอกับลูกค้าหลายคนใช่ไหมคะแล้วก็เจอกับคนหลายประเภทบางทีเราไม่สามารถควบคุมได้อะค่ะว่าเหมือนกับบางคนมีความต้องการไม่เหมือนกันและเราก็ไม่สามารถสนองความต้องการของทุกคนได้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม
บางทีเราอาจจะต้องคิดว่าอะไรที่มันเป็นของเราอะค่ะมันก็จะเป็นของเรา มันจะง่ายต่อการทำงานเยอะขึ้นเลยบางทีถ้าสมมติอะไรที่มันไม่ใช่เรารู้สึกว่า เราดีลแล้วเราคุยแล้วแล้วมันไปต่อไม่ได้สักทีก็เราควรจะต้องปล่อยเขาไปบางทีถ้าสมมติว่าเราปล่อยเขานะตอนนี้อะค่ะในอนาคตเขาอาจจะกลับมาหาเราก็ได้หนูว่า timing มันอาจจะจังหวะนี้มันไม่ได้แต่จังหวะหน้ามันอาจจะได้คืออยากจะให้คนที่ทำสายอาชีพเนี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะอยากจะให้แบบพูดกับตัวเองไว้ว่าโอเคตอนนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวอนาคตมันจะได้เองใช่ค่ะ
อืม อืม ก็คือถึงเวลาถ้าเขาใช่ลูกค้าของเราเขาก็จะเป็นของเรา
เขาก็จะเป็นของเรา ใช่ค่ะ
ถ้าเขาไม่ใช่ก็ไม่ต้องใช้ความพยายาม
ใช่ใช่เราไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามนะคะเราพยายามแล้ว
เราพยายามในระดับหนึ่งแล้ว
จนใช่เราจนสุดแล้วแล้วเราคิดว่าโอเคถ้านะตอนนี้มันยังไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเขาคงอาจจะคิดถึงเราหรือว่าอาจจะมีโอกาสที่ดีกว่าเข้ามา
อืม อืม
ใช่ค่ะ
แล้วคิดว่าอะไรเป็นเบื้องหลังของความโชคดีที่ทำให้เราเนี่ยได้ลูกค้าดีแล้วก็ได้ทำงานนี้หรือว่าได้รายได้เหรอหรือว่าได้
benefit ที่มันดีขึ้นใช่ไหมคะ
benefit ที่ดีขึ้นค่ะ
ต้องบอกว่าเราเอาความจริงใจของเราอะค่ะในการทำงานเข้าหาผู้คนคือหนูคิดว่าการที่เราเจอกันนะคะเราไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากกันแบบ100%นะคะใช่คือถ้าเราเอาความจริงใจของเราให้เขาเขาจะรับรู้ได้เองว่าโอเคคนคนนี้เนี่ยมีความจริงใจให้กับเราแล้วเขาก็จะช่วยเหลือเราในอนาคตคือเวลาหนูเจอกับลูกค้าทุกท่านนะคะไม่ว่าจะยอดน้อยยอดเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่หนูจะใช้ความจริงใจของหนูให้กับลูกค้าทุกคนเท่าเทียมกันใช่ค่ะ
อืม อืม คีย์ก็คือความจริงใจ
ใช่ค่ะแล้วก็ลูกค้าเขาก็จะ
โอ้น่ารักมาก
รับรู้ได้ค่ะว่าเราอะพร้อมที่จะ support เขานะพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาทุกอย่าง
เบื้องหลังของความโชคดีก็คือความจริงใจทีนี้เวลาเราไป ทำบุญด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
คือทุกแมตช์ไมค์ก็จะชวนเอ๋ยไปเนาะ
ใช
ไปทั้งสายไทยสายจีนแล้วก็สายแขก
่
<laughs> ที่เราไปขบวน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แห่เจ้าแม่กันเนาะคือเด็กรุ่นใหม่ก็จะใช้คำว่ามูใช่ไหมคะ
สายมูค่ะใช่ค่ะ
ใส่มูแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเราก็เป็นชาวพุทธเนาะเราก็นับถือพระรัตนตรัยนับถือพลังงานของเทพเทวาทั้งหลายอะไรเป็นสิ่งดลใจให้เอ่ยมาสนใจทางเนี้ย
ค่ะ เริ่มจากเพื่อนก่อนเลยค่ะ
เพื่อนอีกแล้วค่ะ
ใช่เริ่มจากเพื่อนก่อนคือ
มีเพื่อนดีนี่
หนูมีเพื่อน
ดีที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะ
มงคลอะไรนะมงคลที่หนึ่งไม่คบคนพาลมงคลที่สองคบกัลยาณมิตรใช่ไหมคะครูอาร์ต
<laughs> ค่ะก็คือมีใช่เริ่มจากเพื่อนที่เขาแบบ
ค่ะเริ่มจากเพื่อนค่ะ
บูชาหรือว่านับถือ องค์เทพต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะองค์ไหนแอบบอกได้ไหมคะ
เขา ก็ถ้า
เพื่อน
ก็จะเป็นพระพิฆเนศใช
พระพิฆเนศนะคะ
่พระแม่ลักษมีอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> พระแม่ลักษมีนะคะ
ใช่ค่ะก็
ค่ะ
เริ่มจากการที่เขาชวนหนูไปแบบเออลองไปไหว้ดูสินี่ไปไหว้มาแล้วเรารู้สึกว่ามันดีนะรู้สึกว่าเอ้ยอะไรต่างๆมันเริ่มจะดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ณขณะนั้นโอเคเราไปก็ได้เราไม่ได้มีอะไรจะเสียเราก็แค่ไปแต่กลายเป็นว่าพอเราไปปุ๊บเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
มันรู้สึกว่าเออพลังงานที่เราได้กลับมามันดีจังเลยหลังจากที่เราได้ไปไหว้ไปสักการะมันรู้สึกว่าโอเคก็ดีจังเลยนะที่เราได้เข้ามาที่แห่งนี้ดีจังเลยนะที่เราได้มาไหว้ท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่จิตใจมันแจ่มใสขึ้นหลังจากนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าหนูก็เลยเข้ามาสู่กระบวนการนี้ก็คือเข้ามาเป็นสายมูใช่ค่ะ
อืม อ๋อจริงๆก็เอ๋ยก็มีพื้นฐานจิตใจที่ดีอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
ไม่งั้นแบบเราไปด้วยกันก็ยังคิดว่าเอ๋ยจะตื่นได้ไหมเราต้องตื่นตี 3เพื่อไปถึงโบสถ์ตี 4เพื่อไปสวดมนต์ประมาณ2 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
แล้ว6 โมงเราถึงจะนั่งรถลงมาเชียงใหม่เพื่อที่จะบินกลับกันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทริปนั้นสนุกนะคะ
คือ สนุกใช่ไหมคะโอ้ยดีใจจังเลย
ใช่ สนุกค่ะสนุก
ค่ะก็คุยกับไมจังอยู่ถ้าแบบปลายปีนี้จัดแบบว่าเดี๋ยวจะบอกเอ๋ย
ได้ได้เลยค่ะถ้าไปสายมูไปค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วไมจังบอกว่าเดี๋ยวไม่ไปที่อื่นแล้วไปที่นู่นที่เดียวเลยแล้วไปสวดมนต์ไปแบบไปชมวัดไปปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ดีใจดีใจที่เด็กรุ่นนี้ค่ะด้วยความที่เราห่างกันประมาณ2รอบเลยนะคะท่านผู้ชมแขกรับเชิญที่ผ่านมาก็จะอายุใกล้ๆกันแต่น้องเอ๋ยนี่คือแบบรุ่นลูกรุ่นหลานค่ะแต่ก็เป็นเด็กที่มีพลังงานดีมากแล้วก็อยากให้น้องเอ๋ยแชร์ในเรื่องของทำไมเราถึงเลือกที่จะมาเดินเส้นทางในการทำบุญในการ
ค่ะ อืม
สวดมนต์นั่งสมาธิอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทำไมเรารู้สึกยังไงเราถึงได้แบบเราลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่เอ๋ยเคยแชร์ให้ฟังอะค่ะ
อืม จะบอกว่าแต่ก่อนหนูเป็นคนค่อนข้างที่จะใจร้อนนะคะใช่ใจร้อนแล้วรู้สึกว่าหนูไม่ชอบตัวเองณตอนนั้นที่เราเป็นคนใจร้อนแบบนั้นใช่ก็เลยรู้สึกว่าการที่เรากำหนดลมหายใจเหมือนที่คุณปิ่นสอนนะคะกำหนดลมหายใจการนั่งสมาธิในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าโอเคช่วงนี้รู้สึกไม่มีสมาธิเลยอะไรเงี้ยมันช่วยได้หนูก็เลยรู้สึกว่าทำไปเถอะค่ะ
อืม อืม อืม
ใช่แล้วมันจะดีต่อตัวเองจิตใจเราจะแบบสงบขึ้นเราจะแบบสบายใจขึ้นก็
อืม แล้วช่วงนี้ได้ทำสมาธิ
ช่วงนี้ได้ทำค่ะได้ทำบ่อยเลยค่ะ
ค่ะ โอ้ดีใจจัง
<laughs> ได้ทำบ่อยเลยค่ะใช่เพราะว่างานมันเยอะขึ้นต้องเดินทางบ่อยนู่นนี่มันต้องควบคุมจิตใจตัวเองเยอะพอสมควรก็การกำหนดลมหายใจที่ว่าให้1 นาทีใช่ไหมคะแล้วก็ผ่อนลงใช่อันนั้นน่ะได้ใช้บ่อยเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ อ๋อดีมากค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆอีกข้อหนึ่งนะคะที่พี่เห็นเอ่ยก็คือว่าเราเป็นคนที่มีความกตัญญู
ค่ะ
ดูแลคุณแม่คุณพ่อดูแลน้องชายดีมากคิดว่าอันนี้เป็นเบื้องหลังความโชคดีของเราไหม
อืมก็มีส่วนอะค่ะคุณปิ่นคือคุณพ่อเขาจะสอนเสมอว่าเราทำดีไปเถอะยังไงมันก็ต้องได้ดี
อืม
ใช่เราก็รู้สึกว่าเราจะทำดีกับใครล่ะในเมื่อคนรอบตัวเราก็มีนี่ก็สิ่งแรกที่เราควรทำก็คือกับครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ
อืม
เราไม่ต้องไปมองที่ไหนไกลเลยเราดูแลครอบครัวของเราให้ดีก่อน
อืม
แล้วมันก็จะดีขึ้นมาเอง
อืมแล้วคุณแม่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสุขภาพดีขึ้น
ดีขึ้นเลยค่ะดีขึ้นเยอะเลยตอนนี้ก็
ค่ะ
เริ่มเที่ยวได้แล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เห็นได้ข่าวว่ามาด้วย
มาค่ะมา
อ๋อเดี๋ยวเชิญมาได้ไหมเนี่ย
ว้ายหนูไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะกลัวกล้องหรือเปล่า
ทีนี้ในเรื่องของงานเราค่ะตอนนี้เรามีความสุขไหม
<laughs> มีความสุขนะคะ มีความสุข
พูดได้เต็มปากเลยมีความสุข
มีความสุขกว่างานที่ทำมาก่อนหน้านี้ค่ะ
อ๋อ
ใช่แต่ถามว่าถ้าสมมติว่าเราไม่มีความสุขเราจะไม่อยากตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะไปทำงานแต่พอหนูเปลี่ยนมาเป็นทำงานที่นี่อะค่ะหนูไม่ได้มีความรู้สึกนั้นเลยที่ว่าไม่อยากตื่นไปทำงานเลยอะไรเงี้ยค่ะเราจะมีความกระตือรือร้นที่ว่าเฮ้ยถึงเวลานี้แล้วเราต้องไปทำงานนะอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีความกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันทีในการไปอาจจะเป็นเรียกว่าความสุขก็ได้นะคะอันนั้นอืม
อืม อืม อืมก็ถือว่าเป็นความสุขถ้าเรามี
ใช่ค่ะ
energy เนาะ
ใช่
มีพลังอยากที่จะไปทำงาน
ใช่ค่ะ ถ้าเราหมด energy ในการตื่นขึ้นมาไปทำงานเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าความสุขนั้นมันอาจจะแบบเริ่มน้อยลง ในความคิดของหนูใช่ค่ะ
อันนี้จริงอันนี้จริงเนาะถ้าเรารู้สึกว่าไม่อยากตื่นเนี่ย
อืม
ไม่อยากไปทำงานเนี่ยคือมันหมดจริงๆ
ใช่ค่ะ
เราอาจจะต้องมองหางานใหม่
หรือไม่ก็ต้อง boost energy เราขึ้นมา
อืมโดย
โดยวิธีอะไรก็ได้แล้วแต่ของเราเลยค่ะของหนูก็คือดูหนัง หาฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
ใช้วิธีง่ายๆเบสิกใช่
อืมกับนั่งสมาธิ
กับนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไป
<laughs> แล้วก็ว่างก็จะไปทำบุญด้วยกันไปสวดมนต์
ไป ใช่ค่ะ
สวดมนต์จีนด้วยนะทั้งที่ไม่เคยสวดสวดมนต์จีนมหายานด้วยนะ
ใช่ค่ะหนูเพิ่งเคยถือคัมภีร์ครั้งแรกเลยค่ะ
<laughs> โอ้ใช้คำว่าคัมภีร์เลยหนังสือ
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรคะ
ค่ะหนังสือสวดมนต์ค่ะก็
อ่าโอเคหนังสือสวดมนต์
นั่นแหละค่ะก็คัมภีร์ก็ได้ค่ะเป็นพาเอ๋ยไปสวดมนต์มหายานที่วัดสระเกศตอนนั้น
<laughs> อืมใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็พาไปเข้าโรงเจอีกค่ะ
ใช่ค่ะจะบอกว่าที่ไปกับคุณปิ่นรอบนั้นที่ว่าวัดสระเกศใช่ไหมคะหนูก็เพิ่งเคยไปวัดสระเกศครั้งแรกเลยวันนั้นเลยใช่ก็ว้าวดีจัง
ค่ะ ค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าไปใหม่
ได้เลยค่ะได้เลย
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี้ยอยากจะให้กำลังใจเพื่อนรุ่นเดียวกับเราเนาะที่ทำงานอยู่แล้วก็รู้สึกหมดไฟอะค่ะเอ๋ยอยากจะให้กำลังใจเขายังไง
หนูจะบอกว่าเราสามารถหมดไฟได้นะคะ คนเรามีสิทธิ์ที่จะหมดไฟในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าอยากจะให้แบบทุกคนหรือวัยเดียวกันอาจจะไม่ใช่วัยเดียวกันของหนูก็ได้ค่ะที่กำลังหมดไฟอยู่ คือหัวหน้าของหนูอะค่ะเขาพูดคำหนึ่งขึ้นมาว่าฉันอะไม่ได้ทำงานเพื่อบริษัทนะแต่ฉันทำงานเพื่อตัวเองอืม
อืม
ก็ถ้าใครกำลังหมดไฟอยู่อาจจะแบบลองพูดกับตัวเองก็ได้ค่ะว่าที่ฉันทำอยู่เนี่ยฉันทำเพื่อบริษัทหรือฉันทำเพื่อตัวเอง
อืม
ถ้าเรากำลังทำเพื่อตัวเองอยู่อะค่ะก็ขอให้สู้ๆนะคะทุกคนใช่ค่ะ
อืมก็คือทำให้เต็มที่
ใช่ค่ะ
มันจะได้เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งว่าเออเราทำเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยเจริญรุ่งเรือง
มีชีวิตที่ดีขึ้น
เจริญก้าวหน้าต่อไปแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้พี่ประทับใจเรื่องที่เอ๋ยบอกว่าเอ๋ยมีความจริงใจ กับลูกค้ามีความจริงใจในงานของเรามีความตั้งใจอ่ะ
ค่ะ
เอ๋ยจะให้ความมั่นใจกับลูกค้ายังไงอ่ะแนะนำลูกค้ายังไงถ้าเขาจะต้องมาลงทุนในบริษัทของเราเนี่ยค่ะ
คือ
ซึ่งมันก็จะเป็นจำนวนเงินระดับหนึ่งเนาะซึ่งบางท่านเนี่ยสำหรับลูกค้าเนี่ยเขาก็จะมีความกังวลในเรื่องนี้ค่อนข้างจะมากนิดนึง
ค่ะ ถ้าในเรื่องนี้อะค่ะเวลาหนูเจอลูกค้าค่ะหนูจะใช้วิธีการบอกเขาตรงๆถึงเงื่อนไขว่าบริษัทของเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้และไม่สามารถทำอะไรได้เพื่อที่เราจะได้แบบคุยกันเข้าใจกันตั้งแต่แรกว่าโอเคการที่คุณเอาเงินจำนวนหนึ่งมาลงทุนกับบริษัทของเราเนี่ยค่ะคุณต้องรับความเสี่ยงอะไรบ้างแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ยอดใหญ่มากหรือว่าคนที่การต้องการความมั่นใจมากๆค่ะหนูจะบอกว่าตัวหนูเองไม่สามารถที่จะให้ความมั่นใจของกับเขาคนนั้นอะได้อย่าง100%อาจจะต้องให้คนที่เป็นผู้บริหารหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาแบบเสริมความมั่นใจให้เขาว่าโอเคมีคนที่คอยดูแลเงินนี้ของเขาอยู่นะ เราก็ต้องบอกเขาว่าเงินของคุณอะไม่ได้ไปไหนแต่ว่าอยากให้คุณอะ
อืม
รับความเสี่ยงที่การที่คุณเอาเงินก้อนเนี้ยมาเข้าใจความเสี่ยงกันตั้งแต่แรกอะค่ะใช่ใช่เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะการที่คุณเอาเงินก้อนหนึ่งเข้ามาแล้วคุณไม่รู้อะไรเลยไม่ได้ศึกษาให้ดีหรืออะไรอะค่ะถ้ามันหายไปมันคือเงินก้อนหนึ่งเลยนะคะ
อ๋อค่ะ อืม
มันก็อยากจะให้เขาแบบศึกษาให้ดีก่อนมั่นใจก่อนว่าสิ่งที่คุณเอามาเนี่ยคุณจะต้องเจอกับอะไรบ้างคุณจะต้องหรือคุณจะได้
อืม
benefit อะไรกลับไปบ้างถ้าเขาเข้าใจแล้วเขาก็จะมา
อืมอืม ก็คือเราก็จะอธิบายให้ครบถ้วนเลยสิ่งที่เขาจะได้รับแล้วก็ความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้น
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหลักที่เราจะต้องแนะนำลูกค้าไม่ใช่ว่าเชียร์ให้เขามาฝากฝากฝากอย่างเดียว
ใช่ ใช่เขารู้จักคนเยอะนะคะเขาสามารถพูดปากต่อปากได้ว่าบริษัทเราไม่ดีหรือคนดูแลไม่ดีเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะคะเราก็เลือกที่จะอธิบายให้เขาฟังอย่างชัดเจนให้เขาเข้าใจอย่างชัดเจน
อืม อืม อืม
แล้วก็ค่อยมาตกลงกันถึงเงื่อนไขในการที่จะเข้ามา
อืมแล้วตอนนี้ในแง่ของการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเรามีเป้าหมายอะไรยังไงไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็อยากจะเติบโตในหน้าที่การงานนี้อะค่ะใช่
อื ม
แล้วก็ดูแลครอบครัวให้ดีอีกอันหนึ่งที่น่าจะหลายๆคนก็อยากจะก็คือใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็
อืม
มีเงินเยอะๆใช่ค่ะถ้าเรามีเงินนั่นหมายความว่าเราจะมีความสุขขึ้นไปอีกนะคะ
ใช่เพราะว่าเอ๋ยเคยบอกว่าอยากจะดูแลทุกคนให้มีความสุขทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่ทั้งน้องชายนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ก็นั่นแหละค่ะทำความดีที่เราทำต่อไปสำเร็จผลแน่นอนเพราะว่าลูกค้าปุญมณีโชคดีทุกคนนะคะ
ค่ะ
ท้ายนี้ก็ ให้เอ๋ยฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็ อยากจะให้ทุกคนสู้ๆนะคะในการใช้ชีวิตตอนนี้มันค่อนข้างที่จะยากหนูเข้าใจทุกคนเลยแต่ว่า เราก็ต้องชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปอะค่ะไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์ที่ดีหรือไม่ดีเรายังมีคนรอบข้างอยู่เราอย่าแบบบั่นทอนตัวเองอย่าตัดกำลังใจตัวเองแล้วก็อย่าคิดว่าเราโชคไม่ดีอะค่ะการที่เราแบบเจอคนดีๆหรือว่าเจอสังคมที่ดีหรือได้กินอาหารดีๆได้แบบไปเที่ยวที่ดีๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นความโชคดีแล้วอย่าหมดกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิต ค่ะ
ค่ะก็วันนี้ขอบคุณน้องเอ๋ยมากๆเลยที่
ได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณปิ่น
สละเวลามาเนาะแบ่งปันข้อคิดดีๆ
ค่ะ
ก็เอ๋ยก็เป็นลูกค้าที่น่ารักก็เป็นเพื่อนของลูกศิษย์
ใช่ค่ะ
ที่เนาะ
ค่ะ
ไมจังก็เป็นศิษย์เอกถือว่าเป็นศิษย์เอกเรียนไปหลายวิชานะคะแล้วเราก็ได้ไปทำบุญด้วยกันได้ไปทั้งทำบุญทั้งเที่ยวทั้งกินหลายๆอย่างนะคะก็ขอให้เอ๋ยสมปรารถนาในทุกสิ่ง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นะคะที่เอ๋ยตั้งใจไว้ดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ ฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้ก็หวังว่าประสบการณ์ของลูกค้าปุญมณีแต่ละท่านเนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับทุกท่านแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปให้มั่นใจนะคะลูกค้าปุญมณีโชคดีทุกคนสวัสดีค่ะ